สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันพฤหัสที่ สิบแปด นะครับ กันยายนนะครับ ก็นี่นะครับลูกค้าเข้ามาหนึ่งรายนะครับ ก็เป็น สาม Extreme นะครับนะแผ่นผมเสาะใส่รอแล้วนะครับนะ ก็ลูกค้ารายนี้ก็ไม่ได้ใช้โค้ด อะไรมาเลยนะครับ จ่ายเต็มนะ ผมก็เสียดายนะ ก็ เอ่อเนี่ย นะครับ นะลูกค้า ชำระเงินหนึ่งร้อยสี่บาท ต่างจังหวัดด้วยนะเนี่ยผมเสียดาย ใช้โค้ดส่งฟรีได้ก็ไม่ได้ใช้นะเนี่ยค่าของหกหกจ่ายค่าส่งอีกสามแปดนะเป็นหนึ่งร้อยสี่ นะครับ นะแล้วเนี่ยอย่างที่บอกถ้า ถ้าลูกค้า เอ่อไม่ได้ใช้โค้ดอะไรเนี่ย ผมจะโดนค่าธรรมเนียมสิบเอ็ดบาท นะครับ เพราะว่าที่บอกไอ ไอ ค่าส่งอ่ะมันถูกนำมาคิดไอ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยโดนเพิ่มอีกหนึ่งบาท ก็เลยกลายเป็นสิบเอ็ดบาทนะคือถ้าลูกค้าใช้โค้ดมาอ่าอย่างลูกค้าเนี่ยใช้ซื้อแผ่นเดียวเนี่ย นะครับเนี่ย เนี่ยค่าของหกสิบหกเท่ากันแต่มันโดนแค่สิบบาท เพราะว่าลูกค้ารายนี้ส่งใช้ส่งฟรี นะครับไม่ได้ต้องไปเสียค่าส่ง แล้วเนี่ยมันก็จะไม่คิดแวตนะมันก็จะ ผมก็จะได้บาทหนึ่งนะ นะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ลูกค้าไม่ใช้โค้ดเนี่ยมันมันมันเยอะอยู่นะครับ มันมีเรื่อยๆนะ อย่างวันก่อนนู้น เนี่ยลูกค้ารายนี้ก็ไม่ได้ใช้มั้งอ่าใช่ใช่ ไม่งั้นสองแผ่นมันต้องร้อยสามสิบสองมันกลายเป็นร้อยห้าหกเนี่ย นะ ก่อนก่อนนี่ นี่ก็ใช่มั้ง เนี่ยร้อยหกเอ็ด นะ เนี่ยหลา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 ยรายอ่ะนะครับ ก็เขาเขาวัดอัตราการใช้โค้ดของลูกค้ามาของผมมันมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่คนไม่ใช้โค้ดหกสิบนะมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วผมก็ดูแล้วมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับคือมันจะมีลูกค้าที่ไม่ใช้โค้ดมาเรื่อยๆ นะเวลาสั่งนะครับ นะ ก็เอ่อมันจะมีโค้ดนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยวันนี้วันนี้มีเวลาเพราะว่าลองแผ่นเดียวนะครับนะ ก็มันต้องเข้าไปเก็บโค้ดก่อนทีนึงนะครับนะ ก็คือเข้าไปมาถึงเปิดแอปมาบางทีมันจะไปเข้าหน้าไอ้วิดีโอนี่นี่นะครับกดมาที่หน้าแรกก่อนตรงนี้นะครับพอกดหน้าแรกเสร็จกดรูปรถเขียวตรงนี้ นะครับข้างบนนี้นี่แล้วก็จะมีโค้ดตัวแรกเนี่ยนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเก็บมันจะเป็นปุ่มคำว่าเก็บอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยเขียวเขียวสีเขียวเขียวนะ แล้วอันนี้เก็บแล้วผมเก็บแล้วมันก็จะเป็นคำว่าใช้โค้ดนะครับมันจะให้เก้าสิบเก้าใบเลยเก้าสิบเก้าโค้ดเลยนี่ผมใช้ไปแล้วหกใบนะครับเนี่ยแล้วก็ซื้อขั้นต่ำสี่สิบเก้าก็คือใช้ได้เลยก็คือแผ่นหนึ่งมันหกสิบหกมันเลยขั้นต่ำของเขาอยู่แล้วสี่สิบเก้าก็คือสามารถใช้โค้ดนี้ได้ขอแค่กดกดเก็บไงนะครับแล้วโค้ดเนี้ยมันเป็นโค้ดรายเดือนนะครับแจกทั้งเดือนใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดเลยนะครับ ไอ้วันนี้เดือนกันยามีสามสิบวันโอ้ยอันนี้ใช้สองเดือนนี่หว่าอ๋อโค้ดใช้สองเดือนเว้ย สองเดือนเก้าสิบเก้าใบแสดงว่ามันให้น้อยลงแต่ก่อนมันมันเดือนหนึ่งเก้าสิบเก้าใบตลอดเลยนะอ๋ออันอันนี้เป็นโค้ดสองเดือนเอาไปใช้สองเดือนเก้าสิบเก้าใบ นะครับ เนาะ ก็ แจกน้อยลงเรื่อยๆว่ะ นะแต่ก็ผมก็ว่ามันก็เพียงพอนะ แล้วก็โค้ด หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ก็ได้กับสามล้านเลยนะกรณีที่ลูกค้าอยากจะใช้แค่ส่งฟรีอย่างเดียวซื้อของให้เลยเก้าสิบเก้า สามล้านมันจะใช้โค้ดส่งฟรีได้หมดเลยนี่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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยสามล้าน นะครับ นะอันนี้ร้านที่หนึ่งมัน เอ่อต้องต้องต้องตอนไม่ติ๊กถูกเนี่ยมันจะเป็นสี่สิบเก้าบาทถึงขั้นต่ำใช้โค้ดได้พอดีแล้วแล้ว สัญลักษณ์ร้านต้องมีรูปรถเขียวอย่างน้อยต้องมีรูปรถเขียว นะครับเนี่ยอันนี้มันสามสิบแปดบาทถ้าถ้าเกิดไม่ได้กดเนี่ยมันสามสิบแปดบาทแต่ผมซื้อสองอันมันก็เลยสี่สิบเก้าอยู่แล้วเนี่ยก็อย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็ไอ้นี่มันไอ้นี่มันหนึ่งร้อยสี่บาทนะ นะครับเนี่ยแล้วก็ พอเก็บโค้ดแล้วก็ลูกค้าก็สามารถ เลือกได้เลยเลือกได้เลยว่าอ่าส่งฟรีนะครับตรงนี้ อ่าเนี่ยส่งฟรี นะครับมันเลือกได้เลยตรงนี้นะครับ แต่ต้องระวังบางร้านมันจะ set auto ตรงเนี้ยไอ้ระบบมันอะมันไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับร้านนะมันเกี่ยวกับระบบบางทีมันจะ set auto ให้เป็นเป็นส่งส่ง express นะครับมันก็จะเสียค่าส่งนะ ลูกค้าต้องเลือกเป็น standard นี่ standard ตรงนี้ อ่ะให้มันติ๊กถูกอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย express ต้องเลือกเป็น standard มันถึงจะได้ลดมันเป็นส่วนลดค่าส่ง standard นะครับแล้วก็ไปใช้โค้ดนะ อ่าเนี่ยส่งฟรีขั้นต่ำสี่สิบเก้า ไอ้นี่มันส่งด่วนอ๋อส่งด่วนก็มีโค้ดให้ อ่าเนี่ยที่ที่ผมจะให้ใช้ก็คือเนี่ย ไอ้ส่งฟรีขั้นต่ำสี่สิบเก้านี่ เนี่ยแล้วมันก็จะไม่เสียค่าส่งเนี่ยมันก็จะขึ้นไม่คิดค่าส่งแล้วไม่เสียแล้วเนี่ยเห็นนะ นะครับแต่มันจะลดค่าส่งได้สูงสุดสามสิบแปดบาทนะนะครับมันจะมีบางร้านของชิ้นใหญ่หรือลูกค้าเลือกของที่แบบชิ้นใหญ่แล้วค่าส่งมันแพงมาเพราะค่าส่งมันขึ้นตามน้ำหนักของชิ้นใหญ่น้ำหนักมันเยอะค่าส่งมันจะเลย เลยมานะครับอาจจะเป็นสี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะลดค่าส่งได้สามสิบแปดนะครับมันก็คือต้องจ่ายค่าส่งอีกกรณีที่ค่าส่งมันขึ้นสี่สิบห้าอย่างเงี้ยลูกค้าใช้โค้ดมันก็จะเหลือเจ็ดบาทเหลือจ่ายเจ็ดบาทนะครับแต่ร้านผมส่วนใหญ่จะจะส่งฟรีตลอดนะถ้าลูกค้าใช้เพราะว่าร้านผมอยู่กรุงเทพด้วยแล้วก็น้ำหนักของเนี่ยกว่าจะถึงหนึ่งกิโลเนี่ยมันต้องสั่งประมาณยี่สิบกว่าแผ่นขึ้นนะครับมันถึงจะหนึ่งกิโลกว่าแล้วก็ค่าส่งมันก็จะเป็นอีกเรทหนึ่ง นะ เนี่ยนะครับเนี่ยวิธีใช้นะครับนะซื้อพร้อมกันได้สามล้านมันจะลดสามล้านส่งฟรีหมดเลยนะครับสามออเดอร์สามล้านอย่างเงี้ยนะครับใบหนึ่งนะต่อหนึ่งใบแล้วมันให้เก้าสิบเก้าใบนะครับนี่ก็คือวิธีใช้นะครับแล้วก็มันสามารถ ใช้ควบคู่กับโค้ดส่วนลดป้ายเหลืองนี้ได้อีกนะครับมันจะมีป้ายเหลืองอย่างนี้อีกเห็นไหมถ้าใครสังเกตดู นะครับ กรณีที่ซื้อร้านผม อ่าอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อันนี้ของมันร้อยกว่าบาทนี่ นะ อาหารแมวร้อยสี่บาทนะครับ ถ้ากดไป นะครับ เนี่ย หน้าชำระเงินนะครับ มันสามารถใช้โค้ดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นสองสี นะครับ มันจะสามารถใช้โค้ดแดงได้ใบหนึ่งก็คือพวกโค้ดส่วนลด กับโค้ดเขียวได้ใบหนึ่งนะครับ นี่วันนี้มีขั้นต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อร้อยหนึ่ง นะครับ วันนี้มีนะนี่มันก็จะสามารถเนี่ยแล้วมาซื้อร้อยหนึ่งอาหารแมวมันพอดีร้อยหนึ่งไง นะครับ ก็สามารถใช้คู่กับส่งฟรีได้ มันก็จะไม่เสียค่าส่งเห็นไหมไอ้มันเป็น Stand Express อีกอ่ะอ๋อแต่วันนี้ตะกี้ผมใช้โค้ดเออช่างมันเถอะนะ มันก็คือสามารถใช้โค้ดส่งฟรีคู่คู่กับโค้ดส่วนลดได้ มันก็จะลดลงไปเนี่ยจากร้อยสี่บาทเห็นไหมลดลงไปแปดสิบแปดเนี่ยลดลงไป มันจะบอกอยู่ตรงเนี้ย อ่าลดลงไปสิบหกบาทนะครับ เห็นไหมวันนี้มันมีโค้ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำร้อยหนึ่งกรณีที่ซื้อของผมแผ่นเดียวนะครับ มันก็จะไม่ถึงร้อยนะ เพราะแผ่นหนึ่งมันหกสิบหกบาท ใช่ไหมไม่ถึงร้อยลูกค้าก็สามารถรวมตะกร้ากับร้านอื่นอีกร้านหนึ่งได้ เช่นนี่ผมซื้อร้านนี้สี่สิบเก้า นะครับ แล้วผมก็เลือกร้านนี้อีกนี่นี่นี่สามสิบแปดแต่ผมซื้อสองมันก็เจ็ดสิบหก นี่เจ็ดสิบหกรวมกับสี่สิบเก้ามันถึงร้อยมันเลยร้อย ลูกค้าก็สามารถใช้โค้ดคู่ควบคู่กันสองสองโค้ดได้ นะครับ นี่ ไม่เอาส่งด่วนเนี่ยเอาธรรมดา เนี่ยได้วันนี้มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อขั้นต่ำร้อยหนึ่งนะ ก็คือจะซื้อของผมสองแผ่นแล้วก็ใช้โค้ดนี้เลยก็ได้ หรือซื้อแผ่นเดียวแล้วไปซื้อกับร้านอื่นให้มันรวมยอดให้มันถึงอ่าร้อยหนึ่งก็ได้ แต่อีกร้านหนึ่งอ่ะ ถ้าอยากจะได้ส่งฟรีด้วยมันก็ต้องซื้อของเลย สี่สิบเก้า อีก อันนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะ เนี่ยก็คือเนี่ยของผมมันเลย สี่สิบเก้า ด้วย แล้วก็สองร้านรวมกันได้ร้อยหนึ่งด้วย มันก็จะได้ส่งฟรีด้วยนี่ ไม่เสียค่าส่ง อันนี้ต้องเลือกอ๋ออันนี้ต้องเลือกเป็น standard ก่อน นี่ นะนี่ก็ไม่เสียค่าส่ง เห็นไหมแล้วยังได้ส่วนลดอีกนี่สองล้านซื้อยอดถึงร้อยหนึ่งแล้วลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสิบเก้าบาท เพราะว่าของมันร้อยกว่าๆนะครับ มันก็จะลดตามอัตราส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูณไปนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับ แล้วใครมี coin ใช้ coin ได้อีกนี่ ผมมี coin อีกสอง สองบาท นะฮะก็ก็ลดเปิดใช้ก็ลดไปอีกสองบาท นะ เนี่ยมันคุ้มค่านะครับเนี่ยถ้าใครมีโค้ดผมบอกมีโค้ดใช้โค้ดเถอะนะครับ ผมอยากให้ใช้โค้ดด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกผมก็ไม่ต้องไปโดนหักค่าธรรมเนียมไอ้ไอ้ค่าส่งด้วยนะฮะ นะ แล้วลูกค้าก็ได้ประโยชน์ด้วยลูกค้าได้รับส่วนลดเพิ่มเนาะ นะครับ เพราะว่าโดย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 หนึ่งชิ้นน่ะทุกกรณีที่ลูกค้าสั่งหนึ่งแผ่นเนี่ย อย่างที่บอกผมจะค่าของหกสิบหกแล้วโดนค่าธรรมเนียมสิบเอ็ดบาท ใช่ไหมฮะ ก็คือ หกสิบหกไอ้กดผิดหกหกโดนค่าธรรมเนียมสิบเอ็ดบาทนะครับมันจะเหลือห้าสิบห้าเนี่ยผมจะได้รายรับห้าสิบห้าบาทจาก Shopee นะครับแต่ผมต้องเอาไปจ่ายค่ากล่องพัสดุใบหนึ่งในการแพ็คของนะครับกล่องใบพัสดุใบหนึ่งก็จะผมก็จะตีห้าบาทแหละเพราะว่าไปซื้อร้าน ร้านร้านที่ส่งของอ่ะเขาก็จะคิดใบละห้าบาทนะครับแล้วก็แพ็คส่งนะครับมันก็ต้องไปจ่ายที่ตรงนั้นได้มาห้าห้าก็ต้องไปจ่ายอีกห้าบาทนะครับเนี่ยผมจะได้ค่าแผ่นห้าสิบบาทนะครับซึ่งมันจะตรงกับตามที่ผมต้องการขายพอดีนะครับผมต้องการขายแผ่นอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ซองอย่างเงี้ยห้าสิบห้าบาทแผ่นละห้าสิบเอ้ยห้าสิบบาทนะครับแต่แต่ผมต้องบวกค่ากล่องเข้าไปนะเพราะว่า Shopee มันไม่ได้หักค่ากล่องนะเวลาไปส่งเราต้องแพ็คกล่องให้อะไรเรียบร้อยมันต้องไปเสียค่ากล่องก่อนนะก็อย่างที่บอกแล้วมันจะเสียค่าธรรมเนียมสิบเอ็ดบาทนะครับผมเลยตั้งราคาหกสิบหกตามนี้นะครับนะ นะ อ่ะโอเคไปลองเกมกัน นะครับเนาะวันนี้แนะนำ วิธีส่งเนาะลูกค้ารายนี้ไม่ได้ใช้ก็เนี่ยอย่างที่บอกก็ไปจ่ายแล้วยิ่งเป็นต่างจังหวัดจะจ่ายร้อยสี่บาทหกสิบหกบวกสามสิบแปดอะ นะฮะ นะก็ต่างจังหวัดก็เสียดาย เออ อ๋ออันนี้ไม่มีอยู่แล้วไอ้คันหลังมันไม่มี มีแต่คันแรก อ่านี่สาม Extreme ผมลองให้นะของลูกค้า อ๋อแล้วก็จะมี อีกอีกอีกอันนึงนะครับลูกค้าวันก่อนที่สั่งสาม Extreme เหมือนกันมั้ง กะกะอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนิดนึงใช่ปะ ลูกค้าต้องส่งสำเร็จแล้ว อ่าลูกค้า เอ๊ะอยู่ไหนนะ ยังไม่ขึ้นสำเร็จเหรอ อ๋อนี่นี่นี่เออสั่งสาม Extreme วันก่อนนะ เนี่ย สั่งสาม Extreme กับตกปลา นะนี่นี่ ตกปลาวันก่อนนะครับก็เขาเขามีการแชทมาถามถามตัวเครื่องอ่ะนะครับเนี่ยนี่มีบอกถามตัวเครื่องกับผมว่าเครื่องเขาแบบเนี้ยต้องเลือกตัวเลือกอะไรนะครับเครื่องเขาเป็นพอล นะเครื่องเขาเป็นพอลก็ผมก็บอกให้เลือก All Zone ได้เลยเพราะว่าเครื่องตัวที่ผมลองอยู่ก็เป็นพอลนะครับก็ผมก็เลือกอ่าก็ก็ก็เนี่ยมันก็ลองติดนะครับนะเลือก All Zone ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครเป็นเครื่องญี่ปุ่นเป็นตรงเนี้ย อ่ะ ตรงเนี้ยมันเออผมจะแค่จะชี้ไม่ใช่จะจิ้มตรงเนี้ยมันเป็น เอ็น ที เอส ซี นะครับเขียนว่า เอ็น ที เอส ซี เจ นะครับถ้าตรงเนี้ยมันเขียนว่า เอ็น ที เอส ซี เจ ให้เลือกเป็นชิปแปลง Japan นะครับนะ ก็ตอนแรกลูกค้าบอกว่าเล่นไม่ได้เนี่ยเขาทักแชทมาหลังหลังหลังซื้อแล้วนะครับบอกแผ่นเล่นเปิดแล้วเล่นเล่นไม่ได้ครับผมก็บอกลองให้แล้วนะเปิดได้นะครับก็ไม่งั้นก็คือมันก็เป็นปัญหาหัวอ่านหรือไม่ก็เครื่องมันไม่ได้แปลงมาเนี่ยแล้วเขาก็ลองสักพักมันบอกว่าเล่นได้แล้วครับนะสงสัยยังไม่รู้จักกันต้องเปิดหลายรอบนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานว่า ลูกค้าเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องที่เก็บเอาไว้นานแล้วนะแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีลูกค้าอยากจะเอาออกมาเล่นนะครับส่วนใหญ่เอาออกมาเล่นเนี่ยปัญหาที่เจอหลักๆเลยคือ เรื่องฝุ่น นะครับฝุ่นมันเข้าตัวเลนส์หรือไม่ก็เข้าไปอยู่ที่ซอกซอกการหมุนของมอเตอร์ทำให้มอเตอร์มันฝืดแล้วหมุนไม่ได้รอบพอมันหมุนไม่ได้รอบหมุนแผ่นไม่ได้รอบมันอ่านแผ่นไม่ได้มันจะไม่ติดนะครับมันต้องเปิดสักพักหนึ่งใช่เหมือนกับให้มันหล่อลื่นให้มันหมุนหมุนได้ดีขึ้นหมุนฝุ่นเอาฝุ่นปัดแบบ ไอ้ที่มันติดขัดอยู่ให้มันออกแล้วมันจะอ่านได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับเครื่องที่เก็บไว้นานแล้วเนี่ยอาการนะ นะครับแต่ถ้ายังเป็นอยู่ ก็จะอาจจะเป็นปัญหาต้องเอาไปทำความสะอาดแบบดีๆอ่ะนะครับปัดฝุ่นปัดอะไรเช็ดเลนอะไรเนี่ยนะครับต้องก็คือมันจะเป็นปัญหาหัวอ่านน่ะส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องของมอเตอร์นะครับนะ นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าที่ผมเดาว่าลูกค้าน่าจะเป็นเก็บไว้นานแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีตรงนี้ลูกค้าบอกว่า อ่าเกมอ่ะที่เขาเล่นเนี่ยที่เขาซื้อไปคือเขาเคยเล่นอยู่แล้วเขาก็มี save เก็บเอาไว้นะครับเนี่ยที่ save เก็บไว้เมื่อนานมาแล้วยังเปิดใช้ได้อยู่เลย นะครับเนี่ยคือเขามีสลับ save แล้ว save เกมไอ้ไอ้ไอ้สองไม่รู้เกมใดเกมหนึ่งสองอันเนี้ยหรือหรือหรือไงนะเขาบอกว่ามันยัง save ยังเปิดเล่นได้อยู่เลยเนี่ยแสดงว่าเขาเก็บเอามานานแล้วแล้วมาเปิดเล่นนะครับแล้วมันจะมีอาการเนี่ยหลายๆคนจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับซึ่ง ซึ่งเครื่องผมเองผมก็เป็นนะครับผมมีเครื่องตัวหนึ่งที่วันก่อนผมเอามาลองนะอยู่คลิปวันที่หกสิงหามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับที่ผมลองลองแผ่นไอ้ที่ตีคืนแรมเพจให้ลูกค้า นะครับใครผมจำวันที่ไม่ได้อะน่าจะประมาณวันที่หกสิงหานะเออแต่มันในคลิปจะลองเกมแรมเพจที่แผ่นตีคืนของลูกค้ามานะครับแล้วผมใช้เครื่องสามเครื่องเปิด นะฮะ อ๋อแต่มันต้องก่อนหน้านี้อีกไอ้ไอ้นั่นคือซ่อมมาแล้วนะเอาเครื่องไปซ่อมมาแล้ววันที่หกนะมันต้องก่อนหน้านี้อีกที่มันจะมี อะไรสักเกมหนึ่งแล้วผม แล้วผมเครื่องตัวนี้มันเริ่มเสียอ่าใช่เครื่องตัวหลักผมเนี่ยที่ลองเนี่ยมันเริ่มเสียพอเริ่มเสียผมก็เลยเอาเอาตัวสำรองมาเปิดพอเปิดสำรองอีกก็ไม่ค่อยดีอีกไม่ค่อยดีอีกผมก็เลยไปเอาเครื่องที่ผมเก็บเอาไว้อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องที่สาม นะผมเก็บเอาไว้ เก็บมันเป็นเครื่องที่เคยเอ่อเก็บเอาไว้ มันซ่อมอะไรทุกอย่างทำหัวอ่านอะไรมาอย่างดีแล้วเปิดเล่นแผ่นได้ปกติแล้วนะครับแต่ผมเก็บเอาไว้ไม่ใช่ที่เอามาออกมาใช้งานเลยสองปีนะฮะจากวันที่มันติดประกันอยู่นะครับก็คือ ไปไปทำอะไรมาแล้วแล้วเขาก็ติดประกันไว้นะครับแล้วก็ผมก็ปล่อยเครื่องอย่างนั้นนะเก็บเอาไว้อยู่ในกล่องไม่ได้เอามาใช้งานเลยสองปีนะครับพอ จะเอามาเปิดลองมันก็อ่านแผ่นได้ไม่ดี นะครับจนวันนั้นที่ผมผมต้องเอาไปซ่อมเอาเครื่องไปซ่อมผมก็เลยเครื่องไปเท่าซ่อมสามสามเครื่องเลยแล้วทีนี้ซ่อมมาหมดแล้วอ่ะโอเคมันก็อ่านได้ละ นะครับเนี่ยเนี่ยเครื่องเก็บเอาไว้สองปีไม่ได้ไม่ได้เอามาลองแล้วไม่ได้เอามาเล่นอะไรเลยนะครับมันก็เสียเนี่ยผมบอกมันก็เสียมันก็อ่านได้ไม่ดีฝุ่นอะไรมันจับอะไรเนี่ยจนผมต้องเอาเครื่องไปทำความสะอาดไปส่ง เครื่องเก็บ จะแห้ง มันแห้ง นอนไม่ ไม่ เนี่ย หลัก นะ มันได้ขึ้นพอหมุนเริ่มดี อยู่ กับที่มัน ละเริ่มละ แต่ละแรก อย่างเงี้ย หลายหลายคน มาบอกว่า ต้อง เครื่อง เอาออกมา ต้องขึ้น มานะครับไปแบบดีนะก็เนี่ยมีปัญหาเนี่ยตรงนี้นะครับก็จุดหนึ่งนะ นะครับถ้าอยากจะทำให้ดีเลยก็อย่างที่บอกต้องต้องต้องเอาไปเอาหัวอ่านไปจูนไปทำความสะอาดไปหยอดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปให้ช่างช่างเขาทำแล้วมันก็จะดีขึ้น นะ เก็บเอาไว้ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ อืมนะครับอ๋ออันนี้โอเคอันนี้ไอ Extreme ของอีกคนหนึ่งนะครับของลูกค้าอีกรายหนึ่ง นะก็ผมก็ลองให้แล้วนะครับอ่ะนะเนี่ย นะครับ เนี่ยนะ นะครับก็ไม่อันนี้ไม่ได้แผ่นไม่ได้แปลงอะไรนะครับไม่ได้แปลงข้อมูลนะก็ เครื่องที่เปิดอ่ะเครื่องที่เปิดได้นะครับมันก็จะต้องเป็นเครื่อง อ่าที่เป็น เป็นพอลหรือเป็น เอ็น ที เอส ซี เจ นะครับอ๋อไม่ใช่วันที่หกดิวันที่สี่เลยมั้งใช่ป่ะที่ผมซ่อมมาวันที่สี่รู้สึกลองวันที่หกอะแหละนะซ่อมมาวันที่สี่ นะครับแล้วก็ คลิปลองเครื่องน่าจะเป็นวันที่หกนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ แต่ก่อนหน้าที่มันจะเสียวันที่สามหรือวันที่สองอะที่ผมบอกลองลองแล้วเครื่องอยู่ดีๆมันเริ่มเสีย ลองมากไปเนี่ยไอ้เครื่องนี้ใช้งานนานๆก็เสียนะใช้งานบ่อยๆใช้งานนานๆก็เสียผมก็ต้องเอาไปซ่อม นะ ถึงบอกมันพวกนี้มันมี เนี่ยนะครับมันมีการการสึกหรอไม่ใช่ว่าเครื่องมันจะอยู่ถาวรนี่ลูกค้าน่าจะเข้าใจนะอันนี้แต่บางคนก็ไม่เข้าใจนะคิดว่าเครื่องมันเล่นได้แล้วมันจะไม่มีเสียมันก็ไม่ใช่นะนะครับเล่นเล่นไปนานๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเอาเครื่องนี้มาเป็นเครื่องหลักลองแผ่นนานๆมันก็หัวอ่านมันก็เริ่มสึกสึกหลอเริ่มอ่านแผ่นไม่ได้มันก็มี นะก็เนี่ยเพิ่งไปซ่อมมารอบใหม่ นะถึงเวลาผมก็ต้องไปเครื่องไปซ่อมไปจูนใหม่เนาะ อืมนะครับเนี่ยก็ เนี่ยแผ่นก็เปิดติดเล่นได้ปกตินะ โอเคนะครับประมาณนี้นะก็สิบแปดนาทีโอเคนะครับก็แค่นี้นะครับวันนี้ก็น่าจะมีลูกค้าเข้ามารายเดียวแหละไม่มีนะมีลูกค้าอื่นนะถึงตอนเนี้ย สิบเอ็ดโมงเนี่ยอ่ะสิบเอ็ดโมงนะครับ นะก็มีลูกค้ารายเดียวก็ตัดรอบวันนี้เท่านี้แล้วกันนะถ้าเกิดมีลูกค้าอีกเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำงานแล้วแหละนะแต่มีลูกค้าอีกก็ต้องเคลียร์เคลียร์ไปส่งพรุ่งนี้เป็นรอบพรุ่งนี้ละนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับผม